สวัสดีครับ อยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับ สรุปข่าวเช้าของทีมลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์แล้วนะครับ มาพูดคุยข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ มีเรื่องราวควันหลงของเกมแชมเปี้ยนลีกของเมื่อวานนี้นะครับ ของลิเวอร์พูลมีควันหลงบทสัมภาษณ์จาก ตัวนักเตะ ตัว กูรูต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็ มี เรื่องราวอื่นๆอีกนะครับ ที่รวบรวมมาฝากกันโดยเฉพาะอาการบาดเจ็บของเดียน ลอฟเรน แล้วก็มีตลาดซื้อขายข่าวลือมาฝากสักนิดหนึ่งลองมาดูกันว่าวันนี้มีข่าวกับใครนะครับ นะก่อนที่จะไปเข้าเรื่องราวนะครับ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนนะครับ เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับ ใครที่อยากร่วมสนุกตื่นเต้นนะครับ คลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอนะครับ แล้วก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับ อ่ะ เริ่มกันเลย นะ ขอเรียบเรียงลิงก์ก่อนนะครับ มากันที่แอนดี้โรเบอร์สันก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้เราก็เสมอกัน ไม่ต้องพูดมากคำพร่ำพำเพนะครับ ก็ เสมอกับบาเยิร์นไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับ คือแอนดี้โรเบอร์สันก็บอกว่าแน่นอนว่าถ้าเล่นในบ้านแล้วศูนย์เสมอเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้เจอกับบาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ น็อกเอาท์เนี่ย เป็นทีมที่เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ตลอดในช่วง หกเจ็ด ปีหลังที่ผ่านมานะครับ เป็นทีมที่มีประสบการณ์ แล้วก็เมื่อวานเนี้ย บาเยิร์นมิวนิก ทำให้ สร้างความ ปัญหาสร้างปัญหาให้กับ ทีม แล้วก็สร้างปัญหาให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลได้เยอะเลยนะครับ ทำได้ดีมากนะครับ แต่ว่า เชื่อว่าเมื่อวานนี้ แต่เขาก็บอกว่าทีมเราเนี่ยแอนดี้โรเบอร์สันก็บอกเราก็มีโอกาสเหมือนกัน ถ้าเกิดเป็นวันอื่นไม่แน่หรอกผลการแข่งขันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์ศูนย์ อาจจะยิงได้ ถ้าถ้าเป็นวันอื่น เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็สร้างสรรค์โอกาสได้เขาว่าอย่างนั้นนะครับ อย่างไรก็ตามการเก็บคลีนชีทได้ในบ้านก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดีไม่น้อยนะครับ แล้วก็เกมที่สองก็เดี๋ยวต้อง ไปว่ากันใหม่นะครับ ไปเล่นที่นู่น ถ้ามีโอกาสทำประตูได้ ก็ยังมีโอกาสที่จะเข้ารอบได้นะครับ แล้วเป็นประตูเป็นประตูทีมเยือนด้วยนะครับ อืม นะ ประมาณนี้ แล้วตอนนี้เขาก็ให้สัมภาษณ์อีกจุดหนึ่งก็คือ โฟกัสสำคัญหลังจากแชมเปี้ยนลีกก็คือเกมกับ แมนยูไนเต็ดนะครับแอนดี้โรเบิร์ตสันบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมใหญ่มากๆและเขาคิดว่ามันจะเป็นเกมที่แตกต่างออกไปจากเกมที่เราเจอแมนยูไนเต็ดเมื่อช่วงตอนก่อนมูรินโญ่โดนปลดนะครับ ต่างกันแน่นอนตอนเปลี่ยนกุนซือแล้วเขาบอกอย่างนี้นะครับ พอภายใต้กุนซือคนใหม่โอเลกุนนาโซชาเนี่ย แมนยูไนเต็ด ยกระดับเป็นทีมอีกทีมหนึ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นในในรังตัวเอง ในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย มันเป็นงานที่ยากมากๆดังนั้นเราจะต้อง เอาฟอร์มที่ดีกลับมาออกออกมาให้ได้ในเกมนี้นะครับแล้วถ้าทำได้เนี่ยก็หวังว่ามันจะเพียงพอที่จะเอาชัยชนะกลับบ้านออกมานะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของ แอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับ มาต่อกันเลยนะครับมากันที่ เจมี่คาราเกอร์นะครับพูดถึงผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ เมื่อวานนี้ครับแน่นอนว่าเจมี่คาราเกอร์บอกว่า บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยต้องคิดแน่นอนเลยว่าการมาเก็บผลเสมอได้เนี่ยเป็นผลการแข่งขันที่ดีและก็ใช่ แน่นอนเป็นผลการแข่งขันที่ดีแน่นอนเพราะว่าลิเวอร์พูลมีสถิติการเล่นเกมเยือนในฤดูกาลนี้ที่ไม่ค่อยดีแล้วก็ เมื่อเล่นไม่ดีอย่างเงี้ยก็ทำให้บาเยิร์นมิวนิกเชื่อว่าการกลับมาเล่นในบ้านนัดที่สองมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบได้ แต่อย่างไรก็ตามการเสมอศูนย์ต่อศูนย์ ในเกมนัดแรกในบ้าน ทางด้านคาราเกอร์บอกว่าการเสมอศูนย์ต่อศูนย์เนี่ยเป็นผลการแข่งขันที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการที่จะเสมอนะ เสมอ ศูนย์ศูนย์ ดีกว่าเสมอ หนึ่งหนึ่ง เสมอ สองสอง เสมอ สามสาม ศูนย์ศูนย์ ไม่เสีย away goal นะครับดังนั้น การกลับไปเล่นที่บาเยิร์นในเกมที่สองลิเวอร์พูลยังมีโอกาสและ ทางด้านคาราเกอร์เขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะมีโอกาสทำประตูได้ด้วยมากกว่านัดนี้เพราะว่าการไปเล่นที่นู่น จะมีพื้นที่ให้เล่นมากขึ้น นะครับเกม เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ เกมเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสที่ผ่านวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมขอเปิดไว้นี่แป๊บนึงนะ <coughs> คาราเกอร์บอกว่าแมตต์ฮุมเมลเนี่ยยืนต่ำนะครับ ยืนต่ำกว่าปกติพอสมควรก็คือหมายถึงว่า ห้อยต่ำนั่นเองยืนค่อนข้างต่ำ line defense ของบาเยิร์นค่อนข้างต่ำซึ่ง แล้วก็ทำได้ดีป้องกันได้ยอดเยี่ยมมากแมตต์ฮุมเมลแต่ว่าเกมที่บ้านของบาเยิร์น คาดได้เลยว่าบาเยิร์นจะต้องยืนไลน์สูงขึ้น เพื่อเจอกับเพื่อเล่นเล่นงานแบบว่าเล่นในบ้านตัวเองอ่ะต้องต้องยืน line line แนวรับสูงขึ้นต้องต้องบุกมากขึ้นนั่นเองและเขาเชื่อว่ามันจะเป็นผลประโยชน์แก่แนวรุกลิเวอร์พูลอย่างพวกโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซาดิโอมาเน่โรเบโตฟิมิโนที่จะมีพื้นที่เล่นมากขึ้น ดังนั้นในเกมนัดที่สอง มีลุ้นและจะได้เฟอร์กิลฟันไดกลับมา ก็น่าจะทำให้ แนวรับ เสถียรขึ้น มีผู้นำแนวรับมาฟาบินโญ่ก็อาจจะโยกมาเล่นกองกลางตามที่ถนัดได้ก็มีหลายๆแง่ที่นัดที่สองยังมีลุ้นการเสมอ ศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่ผลการแข่งขันที่ดีที่สุดแต่ถ้านับถึงผลเสมอแล้ว ศูนย์ศูนย์ ถือว่าดีที่สุดนี่คือสำหรับที่เจมี่คาร์ราเกอร์ให้สัมภาษณ์มานะครับ มาดูนี่กันสักหน่อยเป็นสีสันนะครับก็ถ้าคะแนนเรตติ้งเนี่ยตัดเกรดในตามหลักไม่ว่าจะอังกฤษหรือว่าที่ประเทศไทยเนี่ยสื่อไทยหรือว่าสื่ออังกฤษเนี่ยก็จะตัดเกรดแบบว่าหนึ่งถึงสิบใช่ไหมสิบเนี่ยคือคะแนนที่ดีที่สุด หนึ่งเนี่ยคือคะแนนที่แย่ที่สุดใช่ไหมครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยบิลเขาก็ไปจับสังเกตมา แต่บิลมันเป็นบิลเขาเป็นสื่อเยอรมันแล้วเขาคิดคะแนนอย่างนี้จริงๆ เขาจะ คิดคะแนนหนึ่งจากหกนะครับหนึ่งถึงหก แต่ว่าหกเนี่ยไม่ได้แปลว่าดีที่สุดนะครับหกเนี่ยแย่ที่สุดหนึ่งเนี่ยคือฟอร์มยอดเยี่ยมที่สุด หนังสือพิมพ์บิล เขาตัดเกรดมาแบบนี้ครับ ฝั่งลิเวอร์พูลคนที่ทำผลงานได้แย่ที่สุดเขาให้เป็นแอนดี้โรเบอร์สันครับห้าเนี่ยหกนี่คือแย่สุดห้านี่คือเกือบแย่แล้ว เกือบแย่สุดแล้ว นะครับสามนี่คือกลางๆ ดังนั้นถ้าดูจากคะแนนตรงนี้ที่เขาให้มา ก็โรเบอร์สัน แย่สุดเมื่อวานนี้โดนแซนนาบีเผาเครื่องหลายช็อตอยู่นะครับแล้วก็ ไวนาดุม กับซาร่าได้อย่างละสี่ พวกนี้ก็ถือว่า ไม่ดีเท่าไหร่ในสายตาของ ในสายตาของบิลนะครับสื่อเยอรมัน ขณะที่สื่อเยอรมัน คนที่เขาให้คะแนนแย่สุดคือคาเมสโรดริเกสนี่หายไปจากเกมเลยนะครับแล้วก็พวกคิงลี่โกมอง อ่าเลวานดอฟสกี้สี่เนี่ยคะแนนไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนคนที่คะแนนดีโคตรๆเลยเนี่ยนะครับก็มีสองคนฮุมเมลนะครับเมื่อวานยอดเยี่ยมมากมีการสกัดบอลจังหวะสุดท้ายได้แบบโอ้โหทางบอลแกนี่สุดยอดจริงๆนะครับฮุมเมลมาร์ติเนสก็เล่นกองกลาง ได้ดีเลยเมื่อวานกลางรับนะครับแล้วก็แซดนาบี้ เมื่อวานนี้ เยี่ยมจริงๆแล้วก็โควัชได้สองนะครับ สองนี่คือดีนะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยดีสุดสองนี่คือใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นสีสันที่เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ส่วน มาดูจากสื่อดังบ้างอย่างเทเลกราฟนะครับ เทเลกราฟเนี่ยเขาก็บอกว่า คือเขาก็ทำห้าข้อเป็นแบบห้าข้อที่ ลิเวอร์พูลเสมอแล้ว เสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วยังยังไม่ยังมีโอกาสเข้ารอบต่อไปเนี่ยอ่ะ ศูนย์ศูนย์ ไม่ไม่ใช่ผลการแข่งขันที่แย่ที่สุดอันนี้ ผมว่าคล้ายๆกับที่คาราเกอร์พูด นะครับ เอ่อแล้วก็ทีมที่ ทีมที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ในบ้านนัดแรก มี สามสิบเอ็ด ทีมที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ในบ้านนัดแรก และสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ มีแค่ สิบ ทีม ก็เท่ากับว่า หนึ่งในสาม เท่ากับว่าลิเวอร์พูลมีโอกาส ถ้าถ้าตีตามตามสถิตินี้นะ สามสิบเอ็ด ทีม สามสิบเอ็ด ทีมที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ในบ้านนัดแรกอ่ะ เกมเกมแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในบ้านตัวเองอ่ะ นัดที่สองจะผ่านเข้ารอบได้มีแค่สิบ มีแค่ สิบ จาก สามสิบเอ็ด ก็เท่ากับว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสผ่านเข้ารอบ ถ้าดูจากสถิตินี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ฟานได ฟานไดจะกลับมาในนัดหน้า นี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่ง ลิเวอร์พูลชอบเล่นเคาน์เตอร์ก็อย่างที่บอก อย่างที่คาราเกอร์พูดตะกี้ว่าจะมีพื้นที่เล่นมากขึ้น อ่า บาเยิร์น clean sheet วอสแล บาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ปีนี้แทบจะเล่นในบ้านตัวเอง แทบจะเก็บ clean sheet แทบจะไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ ก็สถิติตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นในแง่ที่ดีนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลจะมีเกมลีกให้ลงเล่นอีกสี่นัด ก็คือลิเวอร์พูลจะมีเวลาในการค้นฟอร์มเก่งกลับมาก่อน สี่ เกมที่จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงประมาณสักวันที่ สิบสาม ของเดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็นัดต่อไปจะไม่มีโยชัวคิมมิดนะครับ เพราะว่าติดโทษใบเหลือง หลังจากที่โดนใบเหลืองเนี่ยก็ทำให้ยังติดโทษแบนนะครับ โอเค แล้วก็ที่อยากจะฝากไว้ก็ฝากนี่ไปด้วยนะครับ อ่า คือก็เผื่อใครไม่มีอะไรดูนะครับ ก็มาดูได้ เป็น เป็นเจาะหลังเกมเมื่อวานนี้แบบละเอียดเลยนะครับ เจาะหลังเกมพูดถึงโอกาสเข้ารอบนู่นนี่นั่น พูดถึงฟอร์ม พูดถึงข้อได้เปรียบของบาเยิร์น พูดถึงข้อได้เปรียบของลิเวอร์พูลในนัดหน้า ก็ลองมาดูกันได้นะครับ ในช่องสยามสปอร์ตนะครับ กับรายการสยามสปอร์ตเจาะประเด็นที่ผมจัดกับ ทางช่องสยามสปอร์ตเนี่ยนะครับ อ่ะ ก็ลองมาได้จัดกับปีเตอร์โบลแล้วก็ขวัญลามาเซียนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ รายการนี้ ตอนล่าสุดเกี่ยวกับหงแดงนะ ฝากไว้ด้วย อ่ะ ต่อกันเลยนะครับ มากันที่เจนคอปนะครับ ให้สัมภาษณ์ถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ เขาก็บอกว่าเมื่อวานนี้จอร์แดนเฮนเดอร์สันเขาก็ชมว่าเล่นได้ดีมากนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของการมีส่วนร่วมกับเกมรับนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมนะ มีหลายต่อหลายช็อตมากๆที่เฮนเดอร์สันเมื่อวานนี้เอาบอลกลับมาครอบครองได้ ไปแย่งบอลกลับมาครอบครองได้ เป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอด แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังไว้อยู่แล้วนะครับ เจนเขาบอกว่าเขาคาดหวังจากเฮนเดอร์สันอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์อะไรนะครับ ส่วนแฟแฟร์นันดินโญ่เนี่ย แฟร์เอ้ยไม่ใช่แฟร์นันดินโญ่ ฟาบินโญ่ได้รับคำชมจากเฟอร์ดินานด์นะครับริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยให้สัมภาษณ์ก็เป็นเป็นกูรูแหละ เป็นกูรูที่ให้สัมภาษณ์ของ บี ที Sport เขาก็ให้ให้สัมภาษณ์นะครับว่า โอ้โห เมื่อวานเนี้ยเขาคิดว่าฟาบินโญ่เนี่ย fantastic มากๆ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ เพราะว่า นี่คือเกมที่ทุกคนจะจับตามองฟาบินโญที่ต้องมาลงเล่นแทนเฟอร์กิลฟันไดในเกมใหญ่แบบนี้นะครับคำถามคือจะทำได้ไหม แต่ว่าสุดท้าย เฟอร์ดินานด์ก็บอกว่าเฮ้ยฟาบินโญทำได้ มีความดุดันอย่างที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็เป็นคนที่ตอนนี้ โอ้โหมีคุณค่ากับทีมมากอย่างยิ่งนะครับสามารถทดแทนได้หลากหลายตำแหน่งนะครับแบ็คขวาก็เล่นได้เซนเตอร์ฮาล์ฟก็ทำได้ยอดเยี่ยมมิดฟิลด์ก็ทำได้ยอดเยี่ยมสามารถทำประตูได้และก็ยังมี Impact ต่อเกมด้วยนี่คือสิ่งที่เป็นแง่บวกมากๆนะนี่คือความชมจากริโอเฟอร์ดินานด์นะครับที่ให้สัมภาษณ์กับทาง บี ที Sport นะครับ ยังอยู่กันที่อีกหนึ่งนักเตะของแมนยูไนเต็ดนะครับที่ออกมาพูดถึงลิเวอร์พูลแต่ว่าอันนี้ไม่ได้พูดถึงเกมแชมเปี้ยนลีกแล้วพูดถึงสถานการณ์การลุ้น ในในพรีเมียร์ลีกปัจจุบันนะครับ แอนดี้โคลแอนดี้โคนะครับตำนานกองหน้าของแมนยูไนเต็ดก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เมื่อดูลิเวอร์พูลชุดนี้แอนดี้โคเขาบอกว่าชุดนี้ดีกว่าตอนที่เขาเล่นด้วยเยอะเลยตอนที่เขาเป็นนักเตะแล้วเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกว่ายังสู้ดูแล้วสู้ชุดนี้ไม่ได้เพราะดูจากแนวทางการที่เจอคล็อปทำทีมมานะครับ ตอนนี้ เชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะ ลุ้นเบียดกับแมนซิตี้ไปจนจบซีซั่น ใครจะได้ไม่รู้ล่ะแต่ในความรู้สึกของเขาเนี่ยเขารู้สึก ลึกๆว่าลิเวอร์พูลจะจะได้แชมป์ อันนี้ในมุมของแอนดี้โคนะครับแม้ว่าเขาจะเป็นอดีตนักเตะของแมนยูไนเต็ดและเป็นแฟนแมนยูไนเต็ดก็ตามแต่เขาคิดว่าปีนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น กับลิเวอร์พูลนะครับ อันนี้คือบทสัมภาษณ์ของแอนดี้โคครับก็เก็บตกมาฝากกันนะครับ ก็พยายามจะเก็บตกให้ครบนะครับเดยาน ลอฟเรนนะครับ จะพลาดในเกมเจอกับแมนยูไนเต็ดแน่นอนไม่น่าพร้อมนะครับเพราะว่าล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปยืนยัน นะครับว่า ยังคงเป็นที่สงสัย มากมายนะครับว่า ลอฟเรนจะกลับมาได้นัดไหนนะครับแต่ว่า นัดอื่นเนี่ยยังยังไม่รู้ต้องรอดูแต่ว่าถ้านัดกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยที่เจอกันในวันอาทิตย์นี้ เจอร์เก้นคล็อปยืนยันว่า ไม่พร้อมลงเล่นแน่นอนสำหรับเดยาน ลอฟเรนไม่มีโอกาสที่จะลงเล่นต้องใช้เวลาในการพักฟื้นต่อมาอีกนิดนึงนะครับสำหรับการบาดเจ็บแฮมสตริงในครั้งนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเขาก็ชมว่าฟามินโญกับโจเอลมาติปเนี่ยในเกมกับบาเยิร์นทำได้ยอดเยี่ยมทั้งคู่ ร่วมซ้อมกันมาอยู่อยู่เป็นสัปดาห์นะครับถึงได้เล่นกันได้ โอเคหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องพยายามหาทางแก้ไขต่อไปแต่ว่านัดหน้าเนี่ย นัดหน้าที่เจอกับแมนยูเนี่ยเราก็มีเฟอร์กิลฟันไดไงเพราะว่าในลีกไม่ได้โดนโทษแบนหรืออะไรอยู่แล้วนะครับ มาต่อกันที่ ซาดิโอมาเน่นะครับ แต่อันนี้เป็นเรื่องนอกสนามซึ่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในระหว่างที่เมื่อวานนี้เราทำศึกในศึก ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกกันอยู่ ซาดิโอมาเน่โดนยกเขาครับ โดนขโมยขึ้นบ้านซะอย่างนั้นนะครับ ขโมยขึ้นไปขโมยพวกนาฬิกาข้อมือ เรือนหรูแพงๆต่างๆ ขโมย mobile phone ก็คือพวก มือถือ สมาร์ทโฟนต่างๆ ขโมย car key กุญแจรถไปด้วย เหตุเกิดในช่วงเนี่ยระหว่างที่ลิเวอร์พูลเตะเอ่อนะครับ ก็ไม่มีคนอยู่บ้าน ก็เข้าไปขโมยซะอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามันเชื่อเลยว่าบ้านของซาดิโอมาเน่เนี่ยก็ต้องหรูแน่นอน ต้องมีพวกกล้องวงจรปิด ซึ่ง ทางตำรวจเมอร์ซี่ไซด์เขาก็บอกว่า เฮ้ย ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับไอ้โจรที่ขึ้นบ้านเนี่ย please ส่งให้ความช่วยเหลือกับตำรวจหน่อย ขอข้อมูลหน่อยถ้าใครรู้จักนะ เห็นหน้าค่าตาไอ้ไอ้โจรคนเนี้ย นะ แล้วก็ขอร้องถ้าเกิดว่าเจ้าโจรเนี่ยรู้ตัวเอาของมาคืนโดยด่วนนะครับ เราจะตามล่า ตัวคุณแหม น่า อ่าเขาเรียกว่าอะไร น่าเห็นใจนะครับ เตะบอลอยู่ดีๆ ก็มีโจรขึ้นบ้าน เมืองลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นอย่างนี้บ่อยจริง นะครับ เป็นเมืองที่ขโมยขโจรเยอะจริงๆนะครับ นักเตะลิเวอร์พูลหลายๆคนในอดีตที่ผ่านมาก็โดนกันแบบนี้ <laughs> แหม เผลอไม่ได้ เตะบอลอยู่เผลอไม่ได้ ต้องขึ้นบ้าน ไอ้พวกโจรพวกนี้ ลิเวอร์พูลนะครับ เตรียมที่จะ กลับไป pre-season ที่บอสตันนะครับ ในช่วง ซัมเมอร์นี้นะครับ รายงานโดยเจมส์เพียสแห่งลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับ คือ มีความเป็นไปได้สูงจากแหล่งข่าวของเจมส์เพียสเขาบอกว่าลิเวอร์พูลน่าจะกลับไปปีทัวร์ pre-season ที่อเมริกาต่อเนื่องเป็นปีที่สองติดต่อกัน คือซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็เพิ่ง ไปที่แถวแถวแถวนิวยอร์กบอสตันชิคาโกพวกเนี้ย เพื่อ ทำการอุ่นเครื่องเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ว่าถ้าโดยวัฒนธรรมโดยปกติแล้วลิเวอร์พูลมักจะสลับ เดี๋ยวปีนี้ไปโซนอเมริกา ปีหน้าไป แถวเอเชียสลับกันไปแบบนี้ นี่คือวัฒนธรรมที่เคยเกิดขึ้นมา แต่ว่าปีนี้เหมือนจะเบรกวัฒนธรรมนิดนึงก็คืออาจจะไป pre-season ที่ สหรัฐต่อเนื่องไปอีกปีหนึ่ง เพราะว่าเหมือนทางกลุ่ม เอฟ เอส จี เนี่ย เจ้าของสโมสรเราเชื่อว่าการไปเตรียมตัวที่อเมริกามันมันดีกว่าการไปเอเชีย มันดีกว่าในในหลายๆแง่ แล้วก็การได้เป็นส่วนหนึ่งของรายการ International Champions Cup หรือว่าอุ่นเครื่องที่เจอกับทีมใหญ่ด้วยกันอ่ะ มันดีกว่านะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว เราอ่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็กำลังเจรจากับทางจีนด้วยเช่นกันว่าอาจจะไปเตะที่จีนด้วยเช่นกัน ก่อนหน้านี้มีการคาดเดามีการคาดการณ์ว่ามีการเจรจากับทางจีนจริงๆว่าจะไปอุ่นเครื่องที่นั่นแต่ว่าเหมือนล่าสุดจริงๆข้อเสนอที่ดีกว่าคือเป็นฝั่งเยอรมันดังนั้นไม่แน่ลิเวอร์พูลอาจจะปัดข้อเสนอที่จะไปจีนตกโต๊ะไปแล้วไปแต่ที่เยอรมัน ที่ที่ ขออภัยไม่ใช่เยอรมันสหรัฐอเมริกานะครับ นะที่ อ่าเอเชียเนี่ยไม่ค่อย ลิเวอร์พูลไม่ได้ไปนานเหมือนกันแล้วนะ เนี่ยเคยมาประเทศไทยเมื่อปี สองพันสิบห้า เขาเขียนไว้นะครับออสเตรเลียมาเลเซียปี สองพันสิบห้า ก็ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะเอเชียเนี่ยแล้วก็มีมาฮ่องกงเมื่อปีเมื่อสักปี สองพันสิบเจ็ดไหมผมจำไม่ได้แถวๆนั้นนะครับแต่ว่า สองพันสิบแปด ก็เลยไปสหรัฐเออมันจะไปปีเป็นปีเป็นปีจริงวะ สองพันสิบห้า มาเอเชีย สองพันสิบหก ไปอเมริกา สิบเจ็ด มาฮ่องกง สิบแปด ไปสหรัฐแต่ว่า สิบเก้า เนี่ยอย่างที่ในข่าวในรายงานมีโอกาสที่จะกลับไปที่สหรัฐอเมริกานะครับ เป็นสองปีติดต่อกัน นะ พอกาเซลอย่างที่รายงานมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้ล่าสุด Official สักทีเป็นอย่างเป็นทางการแล้วเซ็นสัญญานักเตะอาชีพแล้วนะครับก็ยินดีกับเจ้าหนูวัยสิบแปดปีคนนี้ด้วยนะที่ยิงในทีม ยู สิบแปด ยี่สิบสาม ลูกก็เหมาะสมละที่จะได้รางวัลเป็นสัญญานักเตะอาชีพเป็นรางวัลนะครับเพราะอายุครบสิบแปดปีบริบูรณ์พอดีเมื่อวันพุธเนี่ยแหละพอครบสิบแปดปุ๊บเซ็นปั๊บเลยตามกฎเซ็นเลยนะครับอืม นะ อ่าเจมี่คาราเกอร์ก็ออกมาพูดเหมือนกันว่า คือไม่ได้พูดแค่ว่าการไปเล่นที่บาเยิร์นจะได้เปรียบอย่างเดียว เจมี่คาราเกอร์ก็ยังเชื่อว่าการไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย กับในยุคของ โอเลกุนนาโซชาเนี่ยแม้ว่าแมนยูไนเต็ดจะฟอร์มดีก็ตามแต่ว่าด้วย สไตล์การเล่นของแมนยูไนเต็ดที่เปิดหน้าแรกเนี่ยเชื่อว่ามันก็น่าจะเข้าทางลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามหนึ่งสิ่งที่ เขาบอกว่าสำคัญมากลิเวอร์พูลจะจะต้องพยายามเก็บผลการแข่งขันที่ดีออกมาให้ได้ นะครับ อาจจะเป็นผลเสมอ ก็ยังโอเคแต่ต้องพยายามไม่แพ้ออกมานะครับเพราะว่า เพราะว่าเกมนี้เขาบอกว่าแมนซิตี้ต้องคาดหวังแน่นอน ต้องเพราะว่าแมนซิตี้จะไม่มีเตะในสัปดาห์นี้ ไม่เตะฟุตบอลลีกเพราะว่าเขาเตะล่วงหน้าไปแล้วเขาจะไปเตะฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศกับเชลซีแทนในศึกลีกครับ ส่วนลิเวอร์พูลก็จะเตะเกมตกค้างก็คือสัปดาห์นี้ ถ้าชนะได้ก็จะเตะเท่ากันแล้วแต้มก็จะแซงหรือเสมอก็แซงแต้มหนึ่งเช่นกันแต่ว่า เขาบอกว่าแมนซิตี้ต้องหวังให้ลิเวอร์พูลทำแต้ม drop อยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดไปเก็บสามแต้มได้เนี่ยโอ้โหนี่จะเป็น ผลการแข่งขันที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลมากๆจะทำแต้มทิ้งแมนซิตี้สามแต้ม นะครับ ก็คาราเกอร์ก็ ให้สัมภาษณ์ถึงเกมนัดที่จะเจอกับแดงเดือดในวันอาทิตย์นี้นะครับ ทิ้งท้ายมากันที่คนที่ขึ้นบนหน้าปกแล้วก็ขึ้นบนหัวข่าวผมนะครับก็คือ บรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับมีข่าวจากสื่อโปรตุเกสนะครับ สื่อโปรตุเกสชื่อว่า คอริเอโอเอโรเดมาฮาเดมันฮานะครับ บอกว่าไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับแต่บอกว่า ลิเวอร์พูลอาจจะยื่นข้อเสนอซื้อบรูโน่ แฟร์นันเดสในซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งเป็นกองกลางของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ซึ่งสปอร์ติ้งลิสบอน ตั้งเป้าที่จะขายแฟร์นันเดสเนี่ยในราคาต่ำกว่าเก้าสิบล้านปอนด์ซึ่งตอนแรกอ่ะเก้าสิบล้านปอนด์เป็นค่าฉีกสัญญาที่ตั้งโก่งเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครมาเซ็นกันง่ายๆแต่ว่าล่าสุดพวกเขามีปัญหาทางด้านการเงินก็เลยจะปล่อยกว่าปล่อยปล่อยในราคาที่ต่ำกว่าเก้าสิบล้านปอนด์ แต่เขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่า ต่ำกว่าเก้าสิบล้านปอนด์เนี่ย มันต่ำกว่าเท่าไหร่แปดสิบเก้าไหม <laughs> หรือว่าเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่เขาบอกว่ามีเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลที่สนใจบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับก็รอติดตามกัน ผมไม่ค่อยชัวร์กับ แหล่งข่าวจาก โปรตุเกสเจ้านี้สักเท่าไหร่คอริเอโรเดมานห้าเนี่ยผมเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเช่นกันนะครับก็ฟังไว้หูฟังหูไว้หูแล้วก็รอดูว่าเดี๋ยวพอสักปลายฤดูกาลหรือช่วงซัมเมอร์เนี่ยเราจะมีข่าวกับนักเตะคนนี้ไหมถ้ามีข่าวกับนักเตะคนนี้อีกและเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือในอังกฤษรายงานเฮ้ยอันนี้ก็พอจะเชื่อถือได้ว่า แสดงว่าเราน่าจะสนใจนักเตะคนนี้จริงๆดังนั้นต้องรอเวลาเท่านั้นต้องใช้เวลารอเท่านั้นว่าเราจะสนใจนักเตะคนนี้จริงๆหรือไม่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนเพจโคตรแอ็คนะครับแล้วก็ Channel YouTube โคตรแอ็ค นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นสองช่องทางที่สามารถติดตามผมได้ใน Facebook ก็ กดไลค์ กด See First กันให้ด้วยนะครับส่วนใน เนี่ย Facebook กดไลค์กด See First กันให้ด้วยนะครับส่วนใน YouTube ก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่ผมจะนำมาเสิร์ฟในทุกๆวันพรีวิวแล้วก็รวมไปถึงหลังเกมที่จะมีไลฟ์สดด้วยได้จะพูดคุยกันนะครับแบบตามภาษาเด็กหงส์แดงด้วยกันนะครับนะหมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ใครอยากร่วมสนุกตื่นเต้นคลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอนะครับแล้วก็มาร่วมสนุกกันได้วันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ